ก็ถือว่า แรงครับคู่นี้ วางแข้งซ้ายครับเคอร์ฟิว วันเคอร์ฟิว หัวเท่าตัวครับคู่นี้ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบ วางแข้งขวาครับวันเคอร์ฟิว พยายามเจาะข้างล่างครับ ก้องสยาม ถีบซ้าย วงใน นี่ ทำอะไรก็ไม่ได้กรรมการแยกมาใหม่ ถีบซ้ายทีวันเคอร์ฟิว วางแข้งซ้ายยังคงเข็นการ ก้องสยาม โต้คืนบ้าง วางฐานล่าง หนึ่งสอง ตามด้วยยิงแข้งขวาที รัด ขยับขยับแทงคนละทีกรรมการแยกมาใหม่ อ่าคล่องแคล่วครับ สมกับทุนการศึกษาครับ สองหมื่น บาทครับคู่นี้ ดูกันยาวๆครับ โอ้ยเสียงดังเปรี้ยเลยทีเดียว แต่ยังคงติดการครับ ยิงตกครับ ทีบ้าง เหน็บไปสองที วันเคอร์ฟิว หมดยกที่หนึ่งครับ ปีนี้เป็นปีแรกก็ถือว่าเป็นประสบความสำเร็จนะครับให้พี่น้องมาเป็นกำลังใจร่วมทำบุญ
เออเส้นเติงจะที่นี่หน่อยเส้นเติง
ตามกันต่อครับยกที่สอง ก้องสยามกับฝ่ายแดง วันเคอร์วิ กำลังสอบรัดฟัดเบียดกรรมการจะ เอาวุธที่ถนัดครับ วงใน แม่เหน็บทีแล้วขวางครับ วันเควิน ถีบซ้าย ก้องสยามว่าไงขยับเข้าในต่อลูก ซ้ายคืน ล็อกในตีแทงไปทีคนละที วางแข้งซ้ายจะคนติดตามจับที่ เดินต่อครับก้องสยาม หมดยกที่สองครับ
ไก่ชนมังกรอีสาน เดี๋ยววันที่ สิบเจ็ด มกราคมวันศุกร์นี้พี่น้องวันศุกร์นี้ ที่ยางตลาดนะครับสวนสาธารณะหนองหมาจอกยางตลาดกาฬสินธุ์นะครับ
คือโปรแกรมนะครับแฟนมันบรรลือเวอร์ชันควรติดตาม มาดูบรรยากาศบนเวที ยกที่สามครับ ก้องสยามครับ วันเควิน โอ้ หักทิ้งลงไปครับ โอ้ เอาคืนบ้างครับไม่ยอมแม่ ไม่ยอมปล่อยวางมือเลย ทำไม วางแข้งซ้าย ล็อกวงใน ได้ไหมไม่ได้ กรรมการแยกว่าไง วางแข้งซ้ายทีก้องสยามว่าไง รัดแทงที คนละที คนละที ที ตี อุณหภูมิร้อนแรง ทำไมก้องสยาม ติดวางแทงแทงได้ไหม บวก คืน วางแข้งซ้าย ตี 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 โอ้โห เอ้ย ยืน ตี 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 แม่ทันกันเหลือเกิน เดินชมเข้ามาใหม่ก้องสยาม ยัดพลิกทิ้งลงไป หมดยกที่สามครับ โอ้โหใจจะขาด
โอ้ยเสียงกำลังใจเพียบเลยครับอ่าใครจะอยู่ใครจะไปใครจะเจ้าของ สองหมื่น บาทก็รอลุ้นอีกสองยกครับ
พี่น้องครับใจจะขาดครับคู่นี้ โอ้ ตี ว่าไงจ๊ะตี คืน ตี ตี คืนได้ไหมคืน คืน กรรมการลากเข้ามากลางเวที ดันดันแทง ตี ไปกับสองหมื่นบาทครับคู่นี้ คือไม่ได้แพ้เอ้ ลากเข้ามาเอ้ โอ้โห ผ่านเหลือเกินขวา เอ้ น้องสยามนะครับตีกัน ยกไม่ยอมหันใครใคร แทงมาก็แทงคืน โอ้ นี่ เอ้ ไม่ยอมครับ ก้องสยามก็ไม่ยอม เอาให้สุดๆเลยลูก เวทีนี้ไม่ใช่ให้รำ ให้ต่อยกันอย่างเดียวไม่ยอม กรรมการแยกเกมมาใหม่ลูก อยู่ที่ว่าใครจะถนัดกว่ากัน
โอ้โห เกมจบก็จะเป็นเพื่อนกันครับ รอฟังผลอย่างเป็นทางการครับ เป็นว่าทางฝั่งน้ำเงินครับวันเคอร์ฟิวส์ ส.เทียนชัยเป็นฝ่ายชนะคะแนนขออนุญาตเรียนเชิญท่านส.